จากการที่มีนโยบายที่ให้ตรวจ ATK ทุกสัปดาห์นะครับทำให้มีผลบวกของ ATK เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งจากที่มีผลบวก ATK แล้วก็จะไปรับรองการตรวจด้วย PCR นะครับทำให้ตัวเลขตรงนี้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับอย่างล่าสุดของเมื่อวานนี้ก็จะมีการตรวจเพิ่มที่อำเภอปลวกแดงนะครับก็พบว่ามีบวกมาอีก 99 คนด้วยกันที่อยู่ในโรงงานนะครับทำให้ตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับวันนี้เลยเป็นบวก 473 คนด้วยกันนะครับ 473 คนนะครับพบที่เมือง 229 คนด้วยกันนะครับโดยที่อำเภอเมืองเนี่ยเราจะรวมมาบตาพุดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยบางครั้งจะอยู่ที่แคมป์คนงานซะเยอะนะครับก็ทำให้ภาพรวมของอำเภอเมืองก็ดูเยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่แถวแถวห้วยโป่งนะครับก็จะมีพบที่โรงน้ำแข็งเพิ่มขึ้นนะครับมีคลัสเตอร์ของตลาดสตาร์นะครับมีแคมป์อิตาเลียนไทยนะครับแล้วก็มีการสัมผัสในการติดจากคนในครอบครัวหรือว่าผู้สัมผัสก่อนหน้านี้อีกจำนวนเยอะเลยครับ31 คนด้วยกันนะครับแล้วก็อยู่ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับร้านห้างต่างๆนะครับเมื่อวานนี้มีการลงพื้นที่ของรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านสาธารณสุขอำเภอครับที่ร้านวอลร้านวันนะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ ควบคุมตัวการระบาดของโรคนะครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับที่อำเภอวังจันทร์ครับพบ3รายนะครับก็เป็นผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อนะครับที่เขาชะเมาก็เช่นเดียวกันครับ4รายครับที่ปลวกแดงก็ยังคงเป็นตามโรงงานต่างๆนะครับแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบครับที่โรงงานก่อสร้างที่หนองปลาไหลนะครับพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อถึง99คนด้วยกันนะครับทำให้ตัวเลขของปลวกแดงเยอะเลยครับจากที่ปลวกแดงลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่บ้านฉาง7รายนะครับก็จะอยู่ในเรื่องของบริษัทที่ทำงานนะครับแล้วก็ผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันแล้วนะครับอีก6รายด้วยกันนะครับที่บ้านค่ายครับ22รายครับก็พบว่าเชื่อมโยงกับบริษัททางกรุงเทพนะครับแล้วก็ทางโรงงานพาราวูดนะครับไม้ยางพารานะครับแล้วก็แคมป์คนงานนะครับรวมถึงอยู่ในศูนย์ผู้สูงอายุด้วยนะครับที่อำเภอแกลง62รายนะครับก็พบว่ามีกระจายอยู่ที่โรงงานไม้นะครับโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ตามบริษัทห้างร้านเล็กๆแล้วก็คนในครอบครัวนะครับรวมถึงที่ชุมชนประแสด้วยนะครับแต่ที่ชุมชนประแสนี่เราตรวจพบ ATK บวกนะครับก็วันนี้ช่วงบ่ายครับทางทีมงานก็จะลงพื้นที่กันนะครับเพื่อที่จะช่วยกับทางแกลงนะครับเพราะว่าวันนี้พบเยอะจริงๆครับ62คนด้วยกันนะครับก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับที่นิคมพัฒนา17รายนะครับก็จะเป็นที่โรงงานนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคด้วยนะครับก็จะพบว่าตัวเลขยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไม่มีคลัสเตอร์ใหม่และใหญ่นะครับมีแต่คลัสเตอร์เล็กๆที่เป็นคลัสเตอร์ละ 2-3 คนนะครับตอนนี้สถานการณ์ฝั่งทางปลวกแดงก็ดูแล้วน่าจะค่อยๆสงบลงนะครับแต่ว่าทางสถานการณ์ทางอำเภอแกลงนะครับก็ดูแล้วยังน่าเป็นห่วงครับ
ฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ถ้ามีไข้ทานพาราแล้วไข้ไม่ลด สามารถทานฟ้าทะลายโจรด้วยได้หรือไม่คะ
ครับทานได้ครับแต่คิดว่าจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยในเรื่องของสรรพคุณก็คือในเรื่องของการแก้ไข้หวัดนะครับแต่ว่าในเรื่องของการแก้แพ้หรือว่าแก้พิษจากวัคซีนเนี่ยไม่น่าสามารถแก้ได้นะครับไม่เหมาะสมในการกินฟ้าทลายโจรในกรณีนี้ครับ ถ้าท่านมาเร็วนะครับการรักษาเริ่มได้เร็วเท่าไหร่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเท่านั้นนะครับแต่ถ้าท่านแข็งแรงดีถึงท่านจะเป็นติดเชื้อโควิดก็ตามนะครับถ้าท่านแข็งแรงดีนะครับก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับยาพิเศษเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับสมมติ100คนที่ติดเชื้อโควิดนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ70คนฮะที่ว่าแข็งแรงดีไม่เป็นอะไรเลยครับหรือว่าเป็นแค่เล็กๆน้อยๆเหมือนเราติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ครับก็จะมีอาการปวดเมื่อยเล็กน้อยเป็นหวัดมีน้ำมูกเล็กน้อยสุดท้ายเราก็หายดีนะครับในขณะที่อีก20คนครับอาการอาจจะเริ่มหนักขึ้นครับมีไอมีเหนื่อยนะครับหรือว่ามีกินอาหารได้น้อยปวดเมื่อยตามตัวมากพิษไข้ซมอะไรเงี้ยครับส่วนอีก 10% ที่เหลือก็คืออาการหนักเลยครับก็คือจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาด้วยออกซิเจนนะครับนั่นคือผู้ป่วยที่หนักครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลสีแดงนะครับก็จะมีอีกประมาณ 5-10% นั่นเองนะครับโดยทั่วไปเราก็จะเห็นอาการที่หนักขึ้นในวันที่5ของการติดเชื้อครับเพราะฉะนั้นวันที่5เนี่ยจะเป็นอะไรที่บอกได้หลายๆอย่างครับว่าท่านจะเริ่มมีอาการหนักหรือไม่นะครับแล้วก็ในช่วงสำคัญคือช่วงวันที่5จนถึงวันที่10หลังการติดเชื้อเนี่ยถ้าอาการหนักอาการท่านจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยครับนั่นคือผู้ป่วยสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีแดงได้นะครับในทางตรงกันข้ามครับผู้ป่วยสีเหลืองก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นเรื่อยๆกลับมาเป็นสีเขียวได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็มีเกิดได้ทั้ง2แนวทางนะครับจากสีเหลืองกลายเป็นสีแดงหรือว่าจากสีเหลืองกลายเป็นสีเขียวครับท่านอย่ากังวลเลยครับณตอนนี้การที่ใครสักคนหนึ่งในจังหวัดระยองเราติดเชื้อโควิดนะครับเราอยู่ในกระบวนการที่สามารถรับการรักษาได้นะครับทั้งยาเราก็ไม่ขาดนะครับฟาวิพิราเวียระยองเราก็มีพร้อมนะครับรวมถึงเตียงสนามต่างๆก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านติดเชื้อแล้วนะครับก็ขอให้ท่านแจ้งให้กับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทราบนะครับเรามีหลายทางเลือกให้ท่านนะครับหนึ่งก็คือท่านสามารถรักษาเองที่บ้านก็ได้นะครับโดยที่มีการติดต่อจากทางทีมแพทย์นะครับรวมถึงมีให้คำแนะนำต่างๆเราเรียกแบบนี้ว่า Home Isolation นั่นเองนะครับแต่ในกรณีที่บ้านท่านไม่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นมีผู้สูงอายุหรือว่ามีผู้ที่เจ็บป่วยมีโรคประจำตัวน่าเป็นห่วงอยู่นะครับหรือว่าสถานที่ไม่สามารถที่จะจัดเป็นสัดส่วนสำหรับให้ท่านอยู่คนเดียวได้นะครับอันนี้ก็ไม่เหมาะกับการทำ Home Isolation ครับก็แนะนำว่าให้ท่านนอนที่โรงพยาบาลสนามนะครับหรือว่านอนที่ศูนย์พักคอยโควิดชุมชนหรือว่า Community Isolation นั่นเองนะครับนี่คือทางเลือกที่ท่านสามารถเลือกได้ครับณตอนนี้นะครับถ้ามีวัคซีน mRNA เข้ามานะครับในกลุ่มเด็ก 16-18 ปีนะครับสามารถฉีดได้ทุกคนนะครับแต่ถ้า 12-16 ปีเนี่ยถ้าจะฉีดเนี่ยต้องมีโรคประจำตัว7โรคนั้นถึงควรที่จะฉีดครับเป็นคำแนะนำของราชวิไลกุมารแพทย์นะครับคงต้องรอเป็นข้อสั่งการมาจากทางกรมควบคุมโรคอีกทีนึงนะครับรวมถึงวัคซีนที่จะเข้ามาด้วยนะครับถ้ามีปริมาณมากพอนะครับแล้วก็เป็นข้อสั่งการจากกรมควบคุมโรคครับก็จะสามารถดำเนินการฉีดได้ครับ